คือ super telekinetic ตื่นดืดตื่นดืดขอติดตื่นดืดขอติดติดมาติดแล้วมาทุกคนครับ แล้วซุยฮัตโซไปจังหวะนี้2,000 ล้านทีเธอ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับเมทัลไนท์ประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน DP But Nobody ครับ กับที่ทุกคนรอคอยครับ ตอนแรกผมกะจะทำเป็น short นะ แต่ว่าผมคิดว่าทำเป็นคลิปเลยดีกว่านะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าเต็มๆ damage เต็มๆครับ 2,000 ล้าน หลังจากที่อาวุธเฉพาะเมทัลไนท์เข้ามาอาวุธ4 ดาวสุดหล่อเท่ของเราเข้ามาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ผมว่าทุกคนอยากดูแล้ว หมวกฝึกซ้อมตรงนี้ฮะซ้อมรบตรงนี้แล้วเลเวลรอบของการต่อสู้คือ 10 ครับ รายชื่อศัตรูก็นี่เลยฮะไอ้พวกเชิญเทียนทั้งหลายครับปีศาจเทียนฮะ แม่ แล้วผมจัดทีมอย่างนี้ฮะเอาคอจักรพรรดิเด็กเลเวล1นะฮะเป็นคออันดับสูงนะฮะระดับสูงจะมอบ damage ulti 30% ให้กับตัวละครฝ่ายตนเองรอบแรกเพราะฉะนั้น damage ulti ก็ซุยฮะสู้ในรอบแรกครับ 30% นะ 30% นี่โคตรแรงแรงจัดๆฮะพลัง100 ล้านนะครับสำหรับทีมนี้ครับเริ่มด้วยครับ ความเร็วอันดับ1ครับ จักรพรรดิเด็กครับรัวแขนอลหม่านอาวุธ3ดาวสุดหล่อเทพพร้อมกับกระหน่ำซุปเปอร์ไซย่าสีแดงขั้นหนึ่ง นะครับผมต่อไปครับ ความเร็วระดับ2ครับซอมบี้แมนครับซอมบี้แมนสร้างกระดูกหักสีแดงเมื่อโจมตีธรรมดาครับ ลำดับที่3ครับเกลิวกันชุบกับคลื่นซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นเดือตื่นเดือซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2ฮะ ซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่2ฮะตรงนี้ฮะ3ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเกรวินไล่เตะกันไปครับสร้างกระดูกหักสีทองใส่ตัวบนนะครับผม แล้วก็เกนจิไลนิ่งฮะ เพราะว่าแถวหน้าเรามีโล่ไงเมื่อใดก็ตามที่มีโล่ครับเกนจิไลนิ่งฮะ จะสร้างพลังโจมตีครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูเกนจิไลนิ่ง5ดาวม่วงด้วยนะครับ5ดาวม่วงด้วยนะฮะตรงนี้ฮะ แล้วเมทัลไนท์ของเราฮะความเร็วอันดับ4ครับเราสวีฮัสโซอาวุธ3ดาวสุดหล่อเทพไปลุยกันเลยดีกว่าครับ พูดมามากแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับมาดูฮะผมจะไม่กด auto นะครับจังหวะนี้ครับ มาจังหวะนี้ครับแน่นอนครับรัวแขนอลหม่านครับ เราจะทำให้ จักรพรรดิเด็กนั้นได้รัวแขนอลหม่านแล้วมันติดบทขยี้ด้วยฮะตรงนี้ฮะเอ้า ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวนะอ๋อระดมยิงเดี๋ยวรอดูก่อนว่า ปกติแล้วอ่ะไอ้ บทขยี้น่าจะติดไปแถวหลังด้วยนะฮะตรงนี้ฮะรัวแขนอลหม่านรอมาดูกับการไล่ ulti จะติดแถวหลังไหมนะครับผมเอ้ามันไม่ติดแล้วเหรอเอาแล้วตอนนั้นทำไงวะถึงติดสบันแขนอันนี้ไล่ ulti ปกตินะครับผม ไล่ ulti ปกตินะฮะมาดูกันว่า จะทำ 2,000 ล้านได้หรือเปล่าฮะโอ้โหนี่ฮะซอมบี้แมนฮะเราตีแถวกลางนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกวินมันไล่เตะแถวบนอยู่แล้วนะครับสร้างกระดูกหักสีทองนี่ฮะสร้างกระดูกหักสีแดงครับตรงนี้ฮะแล้วเกรวินไล่เตะมาครับแล้วนี่ฮะคืนซูเปอร์เทเลนิคอลตื่นดื้อตื่นดื้อไปครับ ตื่นดื้อนะฮะตอนนี้ซูเปอร์เมทัลไนท์ของเรามีกระหน่ำทั้ง2ตัวนะฮะจากจักรพรรดิเด็กและเก ริวกันชุบนะฮะโอ้นี่เขาติดบทขยี้แค่3ตัวหน้าเหรอทำไมตอนนั้นถึงทำได้ ข้างหลังด้วย นี่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไปซุยหาโซ่ใส่กระดูกหักสีทองครับมาดูสิระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาตรงนี้ไปครับตื้อตื้อตุ้ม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  1,700 ล้านฮะ1,700 ล้านฮะ แม่ เดี๋ยวไปดู turn ที่2กันแต่ turn ที่2มันจะเบาลงนะครับว่า จักรพรรดิเด็กมันติดไอเนี่ยเขาเรียกว่า ultimate skill เพิ่ม damage แค่ turn แรกนะครับ มาดูกันว่า turn ที่2จะแรงขนาดไหนอุ้ยแล้วผมทำ200 ล้านนั่นคือ มันติดบทขยี้กับติดกระดูกหักด้วยนะแถวหลังนะครับแต่นี่มันไม่ติดแล้วนะฮะตรงนี้ฮะ นี่ฮะมันไม่ติดฮะ ทำไงถึงจะติดวะ หรือว่าต้อง Android <laughs> แล้วยิ้มกดทับจุดกดเส้นอันนี้ธรรมดานะอันนี้ธรรมดา อุ้ย 3,000 ล้านเลยเหรอเวอร์จัด 3,000 ล้านเลยครับเมื่อกี้นี้ ไม่น่าเชื่อฮะ เมื่อกี้นี้ 3,000 ล้านเลย <laughs> ไอ้นี่ก็มั่วไปเรื่อยฮะ มาครับ เกนจิไลนิ่งมาดู turn ที่2กันฮะแต่ turn ที่2จะไม่แรงเท่า turn แรกนะอันนี้ก็เราสร้างกระดูกหักสีแดงข้างล่างครับเพื่อจะได้กระดูกหักสีแดงเยอะๆครับแล้วคืนซูเปอร์เทเลเข้าตื่นดื้อฮะ ตื่นดื้อไปครับตรงนี้ ยังไงฮะ ยังไงฮะตรงนี้มายังฮะโอ้โหแล้วบทขยี้ไม่เยอะอย่างนี้ฮะไปครับซุยหัสโซฮะระดมยิงกดทับจุดกดเส้นไปครับอาวุธดาบ3ดาวสุดหล่อเท่อุ้ยเราทำไงให้ได้ 2,000 ล้านเนี่ย 1,600 1,600เอาล่ะเดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกัน อุ้ยมันต้องกดข้ามเหรอกดข้ามมันนานนะดิ ในคอมอ่ะมันนานนะฮะโอ้แต่นี้แป๊บเดียวอ่ะใน iOS แปลว่าเราต้องไปทดสอบในคอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขอลองอีกทีนึงแล้วทำไมตอนนั้นติดบทขยี้ทุกตัววะ อันนี้ผมงงมากเลย นะครับผม ออกสู้ทั้งหมดถอนทั้งหมดออกสู้ทั้งหมดถอนทั้งหมดออกสู้ทั้งหมดมันไม่มีตั้งค่าให้มันติดไอ้นี่เลยเหรอ ไม่มีนะครับ เอ๊ะแล้วตอนนั้นทำยังไงอ่ะขอลองอีกทีหนึ่งฮะขอลองอีกทีหนึ่ง นะครับผมเอาละเราปิดแอนิเมชันก่อนอ่ะโอเคเพื่อความรวดเร็วฮะไปครับ รัวแขนโอลามานจึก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 ติดบทขยี้ไหมนี่มันติดแค่3ตัวหน้าเอ๊ะทำไมนะ เอ๊ะหรือว่าต้องไปใส่ชุดเดท อี ยังไงอะเนี่ยตรงนี้ไปแล้วครับ300 ล้านแล้วก็ไปต่อครับรัวแขนโอลามานไปอีก แปลว่าน่าจะได้เท่าเดิมแล้วน่าจะได้เท่าเดิมครับ แต่ว่าถ้าเกิดติดคีย์เยอะๆก็ไม่แน่นะฮะไม่แน่นะตรงนี้ฮะเอาละซอมบี้แมนไปตีข้างล่างมั้งฮะ นี่ฮะโอ้ติดกระดูกหักสีแดง2ตัวครับนี่ฮะโอ้โหเซตเดททำงานนั่นเองฮะอ๋อต้องให้เซตเดททำงานด้วยเหรอถามจริง บอกว่าจักรพรรดิเด็กต้องให้เซตเดย์ทำงานเหรออ่ะเดี๋ยวลองดูครับครั้งนี้ฮะครั้งนี้มีกระดูกหางสีทองกระดูกหางสีแดง2ตัวครับแล้วก็ติดบทขยี้2ตัวด้วยครับมาครับราสวีฮัตโซมาตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ1,800 ล้านโอเคเข้าใจละเราต้องทำให้ติด เซตเดทครับ เราต้องทำให้ติดเซตเดท ลุยกันต่อครับมาครับเอาเรื่อยๆเอาจนกว่าจะ2,000 ล้านเหมือนครั้งที่แล้วฮะ ไม่ใช่ครั้งที่คือเรียกว่าไงเราถ่ายรูปไปให้ดูนะครับเอาละรัวแขนโอลมานใส่แถวกลางแล้วกันเอาละครับต้องติดนะฮะต้องติดนะฮะตรงนี้ติดไหมฮะ ไม่ติดฮะ ต้องไปดูด้วยว่าใส่เซตเดทหรือเปล่า <laughs> โอ้โนต้องติดนะ ต้องเอาให้ได้นะนี่ฮะแล้วรัวแขนโอลมานไปอีกทีนึงฮะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวซอมบี้แมนเดี๋ยวรู้เลยซอมบี้แมนตีข้างล่างละเผื่อติด เกนจิไลนิ่งมาตรงนี้แล้วซอมบี้แมนตีธรรมดา ติดเดทไหมติดเดทครับติดเดท เอาละครับขึ้นซูเปอร์เอาแถวกลางแล้วกันแถวกลางเผื่อเกลิวกันชุบใส่เซตเดทอยู่ติดไหมฮะ ไม่ติดฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูของแล้วล่ะมาครับซุยฮัตโซ่ครับครั้งนี้ครับ ถ้าติดคีเยอะอาจจะ 2,000 ล้านก็ได้นะอีบุ้ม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 1,800 ล้านเท่าเดิมครับเดี๋ยวผมกดข้ามก่อนไปดูของแป๊บนึง ไปดูของแป๊บนึงฮะ ไปดูของแป๊บนึงฮะ แม่ อยากใส่เซตเดทว่ะ อยากใส่เซตเดทว่ะเดี๋ยวนะ จักรพรรดิเด็ก
何それ、くだらないな。
จักรพรรดิเด็กไม่ใช่เซตเดทนะแต่เป็นความเร็วนะครับผม เกนจิไลนิ่งไม่ใช่นะฮะ ไม่น่าจะมีแค่ซอมบี้แมนกับเกริวกันชุบหรือเปล่าเกริวกันชุบ อ๋อมันต้องเพิ่มพลังโจมตีให้กับเกริวกันชุบเดี๋ยวนะผมขอดูก่อน เกริวกันชุบกันหน่ำก็พอ ถ้าอย่างนั้น เซตเดทลองใส่ให้เกริวกันชุบดู เผื่อติดนะฮะ เอาละครับ เซตเดทมีเยอะไหมหนอ ไม่งั้นใส่เซตเดทให้หมดเลยนะครับผมตรงนี้ ใส่ไป ใส่ไปเฮ้ยต้องมีความเร็วด้วยหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่มันเร็วอยู่แล้วเหรอมึง เดี๋ยวหาดูว่าถ้ามีความเร็วเดี๋ยวใส่ความเร็วนะฮะอันนี้มันนี่ฮะมีความเร็วใส่โกลิบาสอยู่นะฮะ ขอถอดแป๊บนึงนะครับผม ต่อไปฮะ เราเน้นโจมตีความเร็วนี่ก็โกลิบาสมีการไปเทียบโกลิบาสนะตรงนี้ โจมตีความเร็วอ๋ออยู่โกลิบาสหมดเลยฮะ อยู่โกลิบาสหมดเลย ตรงนี้ โอเคเราใส่ความเร็ว2ชิ้นละ มันจะเร็วกว่าจักรพรรดิเด็กไหมเนี่ย มันจะเร็วกว่าจักรพรรดิเด็กนะสิหรือว่า ผมรู้แล้ว ก็เอาไปให้จักรพรรดิเด็กเลยดิรออะไร <laughs> จักรพรรดิเด็กรัวแขนอลหม่าน มา ขอเซตเดทหน่อย ขอเซตเดทหน่อยมา โจมตีความเร็วไม่ต้องใส่โกลิบาแล้วนะตรงนี้ มาครับโจมตีความเร็วครับ ใส่อันนี้แหละ HP ความเร็ว โจมตีอัตราคี ความเร็วไปให้หมดเลยไหม มา ตรงนี้เปิดก่อนไปเลย โจมตีความเร็วส่วนเกลิวกันชุบครับน่าจะเร็วกว่า ทุกตัวอยู่แล้วฉะนั้นใส่เป็น ธรรมดาแล้วกันแต่เป็นโจมตีนะ แต่จริงๆใส่อะไรก็ได้แหละนะครับผม โอเคเป็นเซตเดนเหมือนกัน โอเค แต่ซอมบี้แมนของเราอ่ะซอมบี้แมนของเราเป็นเซตเดนแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวหาซอมบี้แมนก่อนอยู่ไหนวะ เองอยู่ไหนเนี่ยซอมบี้แมน ซอมบี้แมนน่าจะเซตเดทอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันติดผลอันนั้นหาไม่เจอนะครับผม โอเคหาไม่เจอนะฮะ แม่ เขาอยู่ไหนครับนี่ฮะเซตเดทอยู่แล้วนะครับโอเคมีความเร็ว2ชิ้น โอเคมาลองดูครั้งนี้ฮะ 2,000 ล้านหรือเปล่าครับ ดีแล้วล่ะที่ไม่ทำ short นะฮะไม่งั้นคงไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เหมือนเดิมนะครับไปลุยกันฮะ เอาละครับรัวแขนโอลมานมาก่อนเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เอาแล้วขอติดนะครับ แถวบนแล้วกันนะฮะขอติดนะฮะแต่ว่าโหมดนี้รู้สึกว่าจะบังคับติดอยู่แล้วหรือเปล่ามาดูกันเอ้าไม่ติดฮะโอ้ไม่ติดกดข้ามเลยดีกว่าไหมฮะ โอ้โหถ้าไม่ติดอย่างนี้ กดข้ามเลยดีกว่าแต่เรายังลุ้นเกลิวกันชุบ กับซอมบี้แมนได้อยู่ฮะเอาแล้วโลแขนโอลมานไปอีกรอบนึงฮะติดไหม ไม่ติดฮะตรงนี้ซอมบี้แมนไปครับ โอเคไล่ ulti มันจะไม่มีผลของเซตพิเศษแน่นอนนะครับผมเอาละครับซอมบี้แมนครับตีตรงกลางครับติดไหม ติดไหมไม่ติดอย่างนี้กดข้ามเลยฮะเดี๋ยวผมขอลองใหม่อีกทีนึงฮะ มันต้องติด บทขยี้3ตัวฮะ ต้องติดบทขยี้3ตัวครับเอาให้ได้ฮะเอาให้ได้ครับคลิปนี้เอาให้ได้ฮะเอาใจช่วยผมด้วยฮะ ติดเดี๋ยวนี้แบบ ผมน่าจะอัดคลิปประมาณชั่วโมงนึงเนาะตัดมาให้ดูเฉพาะที่มันตอนติดแล้ว <laughs> ติดไหม มันไม่ติดดิครับ มันไม่ติดดิฮะ มันไม่ติดสิฮะทำไงดีครับคุณผู้ชม ต้องรอมันไล่อันตีเสร็จก่อนด้วยฮะ มาขอติดซอมบี้แมนขอติดเกลิวแล้วกันอ่ะตีธรรมดาโป๊ไปติดไหมติดมาครับติดมาครับจังหวะนี้อ่ะคืนซูเปอร์คูณซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นดื้อนะ ตื่นดื้อไปครับตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อติดไหม ติดไหม ไม่ติดฮะ ไม่ติดอ่ะซุยหาโซ่ตรงนี้ก็น่าจะ1,800 1,800เหมือนเดิม น่าจะ1,800เหมือนเดิม แน่1,800เหมือนเดิมจริงๆด้วยฮะขออีกทีนึงฮะ โอ้ขอเรื่อยๆดีกว่าขอเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าจะติดกินเวลาคลิปไปน้องๆก็จะได้เห็นถึงความพยายามของพี่เนาะกดไลค์พี่ด้วยนะ กดไลค์ให้ผมด้วยนะ พี่ไม่เอาไล่อันตีออกหรอไม่เอาออกฮะขี้เกียจปรับใหม่ฮะ <laughs> ไปครับติดบทขยี้ไหม เอ้ยอะไรมันจะติดยากติดเย็นขนาดนั้นอ่ะซุยฮาโซฮะ ซุยฮาโซบูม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  นะ รัวแขนอลามานอีกทีหนึ่ง มา ตรงนี้ซอมบี้แมนเบอร์ มาครับตีธรรมดาเดี๋ยวลองดูว่าติดบทขยี้อยากให้ติดบทขยี้2ตัวนะตีตรงนี้ติดไหม ไม่ติดกดข้ามครับ ยากเหลือเกิน มันยากเหลือเกินฮะไอ้2,000 ล้านเนี่ยฮะรู้งี้กูอัดตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่า <laughs> อันนี้มาอัดย้อนหลังแบบย้อนหลังนานจัดเลยนะ เพิ่งจะมีเวลาอัดนะครับมา รัวแขนโอลามานเขาขอติดแถวกลางแล้วกันไปครับตรงนี้ ปึ๊บไป ติดสตันว่ะแต่ไม่ติดบทขยี้ว่ะ ไม่ติดชุดเดทนะครับผมณจุดนี้ไปครับซุยฮัตโซมา เอาละครับรัวแขนโอลามานมาอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวรอเกนจิไลนิ่งตบไปหนึ่งที เอาละซอมบี้แมนมาก่อนฮะ เบื่อกันไหม ผมไม่ตัดนะ <laughs> จะได้เห็นความพยายามตรงนี้ซอมบี้แมนครับตีธรรมดาปุ๊บติดโอเคต่อไปเกลิวใส่ตรงกลางครับ ใส่ตรงกลางขอติดบทขยี้นะครับติดบทขยี้ไหม ติดบทขยี้แล้วฮะเอามาแล้วครับมาดูฮะ มาดูกันฮะซุยฮาโซใส่กระดูกหาสีทองครับไปครับซุยฮาโซครับตรงนี้ 1,980 ล้านนะแปลว่าบทขยี้อีกตัวหนึ่ง200 ล้านแน่นอน โอ้ต้องติดบทขยี้ทุกตัวฮะ ตรงนี้ฮะเอามีลุ้นขึ้นมาเลยฮะมีลุ้นขึ้นมาเลยอย่างนี้จักรพรรดิเด็กต้องติดบทขยี้ตั้งแต่ตอนแรกเลย เราจะไล่ไปเลยนะครับ แถวบนก่อนฮะแถวบนถ้าแถวบนไม่ติดปุ๊บผมข้ามเลย ติดไหม นี่เราใส่เซตเดย์มาหรือเปล่าเนี่ยกดข้ามก่อนเดี๋ยวนะ เราใส่เซตเดย์มาป่าวะ น้องๆครับ เราใส่เซตเดย์มาสิ เราใส่เซตเดย์มาไม่ใช่หรอ มันไม่ติดเลยนะสักรอบหนึ่งเดี๋ยวนะ ใช่ไหม นี่เซตเดย์นะ โอเคเอาใหม่ จักรพรรดิเด็กต้องติด เกลิวกันไอ้ซอมบี้แมนต้องติดเกลิวกันชุบต้องปิดชิบหายบอกเลยครับว่าชิบหายแน่นอนครับคลิปยาวจัดๆแน่นอน <laughs> เพื่อ200 ล้านครับน้องๆ เพื่อ200 ล้านจริงๆเพื่อ200 ล้าน นะครับ ไอ้2,000 ล้านปาดเนตตี้พูดผิดอีกแล้ว ติดไหม ไม่ติดอะไรวะติดยากติดเย็นนะฮะ ถ้าติดยากติดเย็นนะเดี๋ยวผมตัดตอนที่มันติดเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมตัดมาให้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะนานไป นะ <laughs> อ่ะเผื่อติดอ่ะ มาติดไหมติดไหมติดหน่อยเถอะโอ้ขอร้องติดหน่อยเถอะมันติดยากติดเย็นจังวะฮะ มีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์มะเนี่ย ไปดิไปดิจนกว่าจะติดดิ โอ้โหไม่คิดเลยว่าคลิปมันจะยาวนานขนาดนี้ นะครับผม ไปครับตรงนี้ตึ๊ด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  โอ้โห ไม่ติดอีกแล้ว คุณพระคุณเจ้า คุณพระคุณเจ้าต้องกอคลิปแล้วเนี่ย ต้องกอคลิปแล้วเนี่ยไป ต่อฮะตรงนี้ จะได้เห็นความพยายาม 2,000 ล้าน damage ฮะไปครับ ลูเขียนโอละมาน โอเค ติดไหมไม่ติดเฮ้ยโอ้ติดแล้ว กดข้ามทำไมเนี่ย โอ้โหสาติด โอ้โหเกวินแม่งไล่เตะตอนนั้นพอดี มามีหวังแล้วแปลว่ามันติดนะแปลว่ามันติดนะ แม่ดวงดีจัดจริงๆนะ NuTTy ถ้าไปดวลนี่10 รอบก็ไม่พอมั้งเนี่ยมา ติดไหม ติดแล้วติดแล้วติดแล้วมามา มา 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 มามา มามันติดแล้วเว้ยมันติดแล้วเว้ย มันติดแล้วครับน้องๆมันติดแล้วฮะ มาครับตรงนี้ซอมบี้แมนเดี๋ยวตีตรงกลางนะขอติดหน่อยนะ ซอมบี้แมนตีตรงกลางนะขอติดหน่อยนะ ซอมบี้แมนครับตีตรงกลางครับแบะติดไหม ไม่ติด ขึ้นซูเปอร์ ต้องใส่แถวกลางนะเพราะว่าจะได้ติดกระดูกหาสีแดงไปด้วยอ่ะลองดูลองดูลองดู อ่ะติดไหม ติดลองดูดิ มากระดูกหาสีทอง มาซุยฮาโซถ้า 2,000 ล้านจะได้จบคลิปเลย 2,000 ล้านดึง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 2,000 1,900ครับ ไอ้ เอ้ย2,000 ล้านไปไหนวะ2,000 ล้านไปไหน มาเตอ <laughs> เอาละครับทุกคนครับเอาใจช่วยไปกับผมนะเอาใจช่วยไปกับผมนะจึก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 โอเคติดไหม ติดบทขยี้ ไอ้เหี้ย ติดบทขยี้ตัวเดียว สัตว์ไอ้สัตว์ โอ้ยทีอย่างเงี้ยติดชุดเดทแต่ติดบทขยี้ตัวเดียวกูละเชื่อ งั้นเดี๋ยวเอาจักรพรรดิเด็กไปแถวกลางแล้วกัน หรือว่าต้องกด auto วะ ไหนไหนไหนลองกด auto ดูดิ กด auto ติดไหม เฮ้ยกด auto ติดว่ะ กด auto ติดว่ะโอเคโอเค สูตรไหนวะเนี่ยเอาล่ะแต่เราต้องกระดูกหัก ใส่แถวล่างสินะ ต้องกระดูกหักใส่แถวล่างสินะ มา ตรงนี้ กระดูกหัก อะโจ มา ด้วยความ นี่แน่ติดไหม ติดหน่อย ต่อไปเหลือแค่คืนซุปเปอร์ตื่นเลยกันที่โคตื่นดืดตื่นดืดขอติดตื่นดืดขอติดติดมาติดแล้ว มาทุกคนครับ แล้วซุยฮัตโซไปจังหวะนี้วิว2,000 ล้านทีเธอเรียบร้อยครับ 2,000 ล้านครับปิดคลิปครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>